เพื่อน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 ดูอะไรนี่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  มีขึ้นอยู่ใต้หญ้านะนี่ถ้าไม่เห็นก็เหยียบนะ นี่เพื่อน นี่กลุ่มหนึ่ง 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 นี่ ต้องแบกนะคะถ้าก็อยู่ใกล้ๆกัน นู่นแล้วก็เห็นนู่นอีก โอ้ยกอนี้ก็กลับบ้านได้แล้ว ตัดกัน นี่เพื่อนๆ เราต้องตัดขึ้นมาเป็นกอๆอย่างนี้เลย โอ้ยไม่มีใครถ่ายกล้องให้ ถ่ายเองตัดเอง ฝาไม่มาด้วยนะจ๊ะ ฝามาด้วยแต่ว่าข้าขับรถมาให้นะจ๊ะ ถ้าเห็นอย่างนี้ต้องดูดีๆนะคะเดี๋ยวเหยียบ ที่สวิตเก็บเห็ดต้องหาในป่าหญ้า เพื่อน กอหนึ่งทีเจอเป็นกิโลเลยนะเนี่ย นี่สาวแพ้วมาคนเดียว ทั้งป่าเนี่ยสาวแพ้วมาคนเดียวเขาเปิดให้เก็บหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> ถ้าเจอเขากลุ่มหนึ่งต้องหาเพื่อนเขาหญ้ามันหมกเพื่อนๆนี่มันบานแล้วด้วย สามแพ้วเจอตรงนี้ก็สามสี่กิโลแล้ว มาเอากลุ่มนี้ต่อ มันหมกอยู่เนี่ย ทีแรกคิดว่าไม่เจอแล้ว เห็นมีรอยคนตัด ก็เลยดูข้างๆว่าเผื่อมันจะมีอีกเพราะเห็ดไอ้เนี่ยถ้าเขาถ้ามันขึ้นแล้วมันจะขึ้นเป็นกลุ่มเพื่อนๆมันจะขึ้นเป็นปื้ดเป็นแผงแผงไปเลย สามแพ้วรีบๆตัดเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว หนีหนี แปลงนี้เขาเคยแจ้งตำรวจมาจับแล้วนะถ้าหญ้าเขายังไม่ปล่อย เดี๋ยวหาต่อ โอ้ยขอโทษนะคะสาวบ้านแพ้ว เจออีกแล้วเพื่อนๆดูดิ เยอะแยะเลย เพื่อนๆดูสิงามมาก เมื่อกี้นี่เขามาตัดไปนะเขาไม่เห็นกลุ่มนี้เนาะสาวบ้านแพ้วก็ตัดอีกสามสี่กิโลป๊าดที่โถเพื่อนๆแสดงว่าเขารีบจนเขาไม่เห็นเนี่ย เนี่ยรอยเขาตัดไปใหม่ๆเนี่ย รอยเขาตัดไปใหม่ๆแสดงว่าเขารีบเขาไม่เห็น อ๋อ เป็นดงเป็นดาน โอ้ยมันงมเอางมเอาเลยมั้งเมื่อกี้นะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาหาเห็ดกับสาวบ้านแพ้วสาวแพ้วเจอเห็ดแล้วเพื่อนๆสาวแพ้วมาหาเห็ดดำเพื่อนๆนี่เจอเห็ดเจอเห็ด เจอเห็ด เจอเห็ดมาคนเดียวเพื่อนๆ เจอคนไทยเขาเก็บเห็นเขาไปแล้ว เขาได้ไป กระเป๋าใหญ่เห็นเมื่อกี้ คนไทยรู้จักเพื่อนๆสาวแพ้วไม่อยากได้ดอกแบบนี้แต่มันเจอแบบนี้ก็เอาไปก่อนนะ เนี่ย เอาไปก่อนเนาะ พอได้อยู่นะเพื่อนๆแต่มันกอไม่ใหญ่ มัน พอได้อยู่เนี่ยพอได้แกงอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยอย่างนี้มันก็พอได้นะแต่จะให้ดีมันต้องตุ่มๆนะเพื่อนๆ เจออีกแล้วเพื่อนๆแต่นี่มันบานเพื่อนๆบานมากแล้ว เขาปล่อยแล้วนะเนี่ยหญ้าเนี่ยที่จริงเขาเขาห้ามนะ นี่เพื่อนๆตั้งกล้องไม่ได้ นี่ มันจะเป็นกออย่างนี้เพื่อนๆนี่ นี่นะ อยากได้ตุ่มๆอ่ะ มันไม่เจอแล้วอ่ะมันมันเลยเดือนเขาแล้วเนี่ย มันเลยเดือนแล้ว มันเลยเดือนที่จะได้ตุ่มๆเนี่ย โอ้ยเอาหญ้า <laughs> เอาหญ้าไปด้วย สามีไม่ถ่ายกล้องให้ อันนี้ก็ดอกใหญ่นะเพื่อนเนี่ยดอกใหญ่ดิ เดี๋ยว หาโคนมันก่อนเพื่อน เนี่ยเพื่อนๆน้องสาวแพ้วบอกอยู่ย้อยเชลนอยู่เยอรมันบอกเจ๊หนูไม่เห็นเลยเห็ดไอ้เนี่ย หมู่บ้านสาวแพ้วก็ไม่มีเนี่ย พอได้แกงพอได้แกง เพื่อนๆจ๋าดูสิเห็ดสาวแพ้วเก็บมานี่ นี่นี่นี่สาวแพ้วตัดแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้ตัด ดูดินี่นี่ความงามของเธอ ความงามของเธอเห็ดดำเข้ามาเป็นกอกอชอบเก็บแต่ไม่ค่อยกินหรอกเพื่อนๆมันมันดีเวลาไปเก็บ น้องสาวบอกพี่เจ๊หนูอยู่เยอรมันหนูไม่เห็นเลย เยอรมันเยอะแยะ นี่ สาวบ้านแพ้วจะไปทำการตัดแล้วก็ล้างนะจ๊ะ นี่อีกถุงหนึ่ง นี่นี่โกยมาทั้งดินเลยรีบเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูตอนสาวบ้านแพ้วล้างเสร็จนะจ๊ะ มาดูผลงานสาวแพ้วล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆนี่หนึ่งถาดใหญ่นะ นี่อีกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะนี่ สาวแพ้วก็จะใส่อ่างอย่างนี้นะแล้วก็ล้างซาวสี่น้ำห้าน้ำสาวแพ้วก็จะเอาขึ้นมาผึ่งอย่างเงี้ยเพื่อนๆผึ่ง ผึ่งให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ส่วนในถาดเนี่ยสาวบ้านแพ้วผึ่งแล้วนะผึ่งแล้ว เห็ดเนี่ยล้างสี่น้ำห้าน้ำเลยนะคะในในดอกก็จะขาวเห็นไหม เวลาจะกินก็ไปลวกน้ำทีนึงก่อนนะเพื่อนๆเห็ดเนี่ยแกงอร่อย กรุบกรุบเลย สาวบ้านแพ้วปีนี้เพิ่งจะไปเก็บนี่แหละเก็บครั้งเดียวก็กินไปตลอดปีแล้ว นานๆแกงทีแต่ชอบไปเก็บมันสนุกดีเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมพอล้างแล้วมันสะอาด มันสะอาดมันสวยอ้าวหล่นไปนู่น มันสะอาดมันสวย มันขาว ขาวจั๊วะเลยขาวอร่องช่อง ที่คนที่นี่เขาเรียกเห็ดดำเห็ดดำเนาะ สาวแพ้วเก็บแล้วก็ แบ่งให้เขาไปมั่งแล้วนะนี่ส่วนที่สาวแพ้วเอาเก็บไป ไปกินนิดนึงนี่ไม่ไม่เอาไว้เยอะหรอกแบ่งไว้เดี๋ยวจะให้น้อง น้องบอกเจ๊ที่เยอรมันหนูไม่เห็นมีเลย มันมีแต่นางคงจะไม่รู้ว่าที่อ่ะ นะคะ นะคะ ไอ้ตรงนู้นดอกไม่ใหญ่ อีนี่ สามแพ้วเก็บได้มาสองถุงในถาดนี่ถุงแรกนะ เอากลับมาที่รถจะกลับบ้านแล้วสามีบอกพอแล้วเหรอ บอกไม่เอาอีกเหรอมันเหมือนเห็ดโคนบ้านเราแหละสามีบอกไม่เอาอีกเหรอ บอกฉันกินคนเดียว บอกเธอมารอไม่เบื่อแล้วก็รอในรถสามแพ้วก็ กลับเข้าไปเอาอีกรอบนึง ไปเอาอีกรอบนึงมันก็จะได้ดอกเล็กใช่ไหม อีช่วงที่มันมันมันเป็นที่พื้นที่ไงในถามว่าเก็บในป่าหญ้านะเพื่อนๆในป่าหญ้าที่เขาเลี้ยงวัว นะคะป่าหญ้าที่เขาตัดหญ้าให้วัวกินน่ะ ช่วงไหนที่มันอยู่ลุ่มๆมันจะดอกใหญ่ช่วงไหนที่มันอยู่ที่ดอนๆเหมือน แล้วตอนนี้อากาศมันเย็นนะเพื่อนช่วงเนี้ย เราไม่ได้แล้วดอกตุมๆตุมๆที่แบบเล็กๆอ่ะ สาวมันแพ้วชอบตุมๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆผัดอร่อยนะตุมๆ ผัดผัดขิงอร่อยนี่มันไม่ตูมแล้ว ถ้าเราเจอตูมแบบนิ้วมือนิ้วมือเงี้ยนะโหผัดขิง นี่ก็ผัดได้แต่ว่ามันสู้ตูมไม่ได้เพื่อนๆนะ กลับไปดูในถาดความงามกันใหม่นะ นี่เลยกล้องสามแพ้วหันไปหันมาเวียนหัวกันไหม เสร็จแล้วนะคะ ตอนไปเก็บอ่ะไม่มีคนถือกล้องให้ถ่ายไม่ได้จ้ะ <laughs> เพราะต้องแหวกหญ้าเดินเนี่ยตั้งตาต้องก้มมองที่กอหญ้ามันขึ้นอยู่ที่โคนหญ้า นะคะเพื่อนๆ เอาคลิปเห็ดดำมาฝากจ้าวันนี้บ๊ายบายค่ะ มาค่ะเพื่อนๆสาวบ้านแพ้วเอาเชื้อเห็ดมา สาวบ้านแพ้วเอาเชื้อเห็ดมาปลูกเพื่อนๆมาดูแอปเปิลถามให้ไม่ได้มาดูแอปเปิล ไม่เคยเก็บกินเลยเพื่อนๆดูลูกมันสิดูแอปเปิลบ้านสาวบ้านแพ้วดิ ลูกไม่ใช่เล็กนะเพื่อนๆ นี่ ปล่อยให้ร่วงเองแล้วก็ไม่เคยเก็บกินดูดิ ลูกใหญ่มากให้แดงหมดเลย สาวแพ้วเอาเชื้อเห็ด เชื้อเห็ดมามาฝัง เชื้อเห็ดปวกมาฝังดูเผื่อมันจะขึ้นเนาะ ลอง ต้นแอปเปิลนี้มันร้อยปีแล้วเนี่ย มันเก็บไม่ถึงเหรอปล่อยบ้านแพ้วปล่อยมันร่วงเองแล้วก็ไม่เคยมาเอาไปกินด้วย เดี๋ยวดูลูกนี้สิมันร่วงอยู่ในหญ้า ในหญ้านะมีแต่แอปเปิลเพื่อนๆ ไม่เคยเก็บไปกินอ่ะกินอยู่ครั้งสองครั้งนี่สิ ให้แดงหมดเลยเพื่อนๆดู ลูกหนึ่งสองสามขีดเนี่ย มันพันลูกใหญ่เพื่อนๆดูดิเนี่ยหล่นใหม่ๆเลย นี่หล่นใหม่ๆเพื่อนๆ ดูลูกเลย ลูกหนึ่งประมาณสามขีดนะเนี่ย ดูดิ ให้แดงหมดเลย แม่เขาบอกมันไม่อร่อยเราก็ว่ามันอร่อย เนื้อมันเนื้อมันเหมือนเนื้อทรายอ่ะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยเขาเอาไปทำไวน์เอาไปทำอะไร ทำเหล้าขาว อย่าหล่นใหม่ๆจะเก็บไปปอกสักลูก สามแพ้วก็ไม่ค่อยกินก็ปล่อยให้มันร่วงหล่น ร่วงหล่นโคนต้น ร่วงจนหมดแล้วเพื่อนๆมันร่วงมาตั้งเป็นสองเดือนสามเดือนแล้วสามแพ้วไม่เคยมาดูแล ไม่เคยใส่ใจสมัยก่อนๆนะ เก็บเอาไปทำไหมเนี่ย เนี่ยดูดิเพื่อนๆนี่ยังกินได้นะไม่ใช่กินไม่ได้นะ สมัยก่อนถามว่าเก็บเอาไปทำขนม ไปทำแยมไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วขี้เกียจเพื่อนๆดูดิ เห็นไหมดูลูกดิ สวยไหม ต้องไปไกลๆอย่างนี้เห็นไหมเพื่อนๆลูกหนึ่งประมาณสามสี่ขีดนะแอปเปิลต้นเนี้ย ดูดิปีนี้แล้วปีนี้โคตรใหญ่เลยปีนี้เยอะมากด้วย ปีก่อนๆสาวแพ้วเก็บเอาไปโรงงาน เก็บเอาไปให้เพื่อนที่โรงงานนะสองปีหลังนี่สาวแพ้วไม่เก็บขี้เกียจดูดิ น่าเสียดายเนาะ สาวแพ้วก็อยากมากเอาไปลูกเดียวเนี่ยก็ปล่อยให้เขาเน่าอยู่ที่ต้นเนี่ย มันเยอะเกินเพื่อนๆจะไปกินอะไรหวัดไหว เนื้อเขาจะเป็นแบบว่าไงอะ เอาไปสองลูกพอสาวแพ้วก็ปล่อยให้เน่าอยู่โคนต้นนี่แหละ สมัยก่อนสาวแพ้วเอาไปทำ แยมทำอะไร ลูกหนึ่งดูใช่น้อยเลยเพื่อนๆนี่ สองขีดกับสามขีดดู เยอะจริงๆที่หญ้ารกๆน่ะมันก็หล่นแล้วมันก็อยู่ในหญ้าน่ะเพื่อนๆสมัยก่อนสาวแพ้วเก็บเอาไปโรงงานทุกวันเลยเอาไปแจก เอาไปแล้วเราก็ไปวางไว้ที่ ที่ห้องพักอะนะ ใครจะกินก็หยิบเอาอะไรเงี้ยดูดิลูกมันน่ากินมากเลยเพื่อน มันเป็นเนื้อทรายแล้วมันออกอมเปรี้ยวๆแม่แม่เขาก็ไม่ค่อยชอบกินเนาะ ต้องสมัยตั้งแต่แม่เขาอะแม่ของแม่ผัวนี่คิดดูกี่ปีแล้วมองไปทางไหนก็ให้แดงหมดมันเน่าไปแล้วก็ไปก็เน่าไปที่รวงใหม่มันยังไม่หมดนะคะมันยังอยู่บนต้นมันยังไม่หมด ยอดมันยังไม่หมดนะคะมันยังมีอยู่ มันก็ร่วงมาทุกวันจนมันหมดหมดมันนั่นแหละ น่าเสียดายไหมเพื่อนๆมีอยู่สองต้นตรงเนี้ยหน้าบ้านตัดทิ้งหมดแล้ว เห็นไหม มันก็กินไม่ทันไม่มีใครจะกินนี่เป็นอยู่เมืองไทยเป็นไง ดูดิ น่ากินเนาะ ทุกครั้งที่สาวแพ้วเห็นเราก็เสียดายนะเพื่อนๆแต่ว่าก็ไม่สามารถจะกินได้คนเดียวไม่ไหว นะคะเพื่อนๆบายบายนะคะเพื่อนๆเอาแอปเปิลสวยๆมาฝากกันดูมันเรียงกันนะ ดูมันเรียงนะเห็นไหม สีมันน่ากินไหมเพื่อนๆน่ากินเนาะ มันออกอมเปรี้ยวอมหวานนะแม่เขาไม่ชอบ ปล่อยร่วงเน่าหมดทุกปีเพื่อนๆไปแล้วค่ะ